โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ย โอ้โห ช้างช้างช้าง พี่ควาย โอ้ ไม่ใช่ ถูกแล้ว พี่ควายนอนเรียงรายกันไปหมดทุกตัวเลย โห สงสัยอยากเดิน เดินไปเลยจ้า โอ้โห นอนรอที่จะไปเที่ยวกันหมดทุกตัวเลย โอ้โห ไปเลย Let's go Let's go ไปเลยนะจ๊ะ โอ้โห เดินเต็มเลย โอ้ ทุกคนมัน นี่ พี่ควาย นอนรอไปก่อนเลย โอ้โห โอ้โห ทุกคน มันมาทางนี้ด้วย นี่ เจ้าควายของเรา นี่ โอ้ เดินไปในป่าเรียบร้อยแล้วนี่ ว้าว วู้ฮู้ Bye bye elephant. Bye bye green buffalo. Bye bye Africa elephants. โอ้ ทุกคน เราต้องตามสามตัวนี้กลับไปหาเพื่อนที่นอนอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โห เนี่ยเพื่อนนอนรออยู่ตรงนี้เลย ฮู้ฮู้ Bye bye elephants. Bye bye buffalo. Bye bye zebra. โอ้ ก็นอนกองกันอยู่ตรงนี้เลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย